สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาเพิ่มเติมความรู้ กับข้าวระยะ ตั้งท้องนะครับ อันนี้ก็คือ ภาพข้าวนะครับ หลังจากที่น้ำท่วมไปนะครับ ท่านจะได้เห็นลักษณะ พื้นน้ำนะครับ ตอนแรกมันจะสูงระดับนี้เลยนะครับ ก็คือแทบจะเหลือแต่ยอดนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำลดนะครับ ระดับน้ำลดหรือว่าเราปล่อยน้ำแห้งนะครับ ปล่อยน้ำแห้ง ฉะนั้น อาจจะมีคำถามว่า การปล่อยน้ำแห้งแบบนี้ มันจะช่วยอะไร การปล่อยน้ำแห้งแบบนี้ มันจะช่วยให้รากข้าวนะครับ ที่มีลักษณะ รากเนี่ย มันโดนแช่น้ำนะครับ แล้วก็เกิดการเป็นรากดำนะครับ เกิดการ ที่รากเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินหาอาหารได้นะครับ ถ้าเราแช่น้ำไว้นะ เพราะว่ารากข้างล่างเนี่ยเขาไม่ได้อากาศไม่ได้ออกซิเจน เมื่อมันไม่ได้อากาศไม่ได้ออกซิเจน ข้าว เมื่อแช่น้ำไว้สูงๆปั๊บเนี่ย ข้าวมันจะหากินนะครับ โดยการแตกรากจากตรงนี้มาครับ นี่แตกรากจากข้อป้อง แป๊บหนึ่งนะครับ แตกรากจากข้อป้องที่อยู่ข้อป้องที่2ของข้าวนะครับ นี่นะครับ มันจะแตกรากตรงนี้ขึ้นมาแทนนะครับ ก็พูดง่ายๆเหมือน ข้าวมันกิน น้ำนะครับ หรือว่ากินสารอาหารปุ๋ยเนี่ยจากน้ำแทนนะครับ มันไม่ได้กินปุ๋ยจากดินแล้วครับ ฉะนั้นคุณจะเข้าใจว่าเมื่อน้ำมันเยอะ น้ำมันสูง ต้นข้าวมันก็จะรีดตัวเองสูงขึ้น และ ไอ้รากที่อยู่ผิวดินเนี่ย มันจะไม่ได้ใช้งานแล้วครับ มันจะมาใช้งานรากที่อยู่ข้างบนตรงนี้ครับ และมันจะใช้รากของมันหา สารอาหารที่อยู่บนน้ำกินนะครับ ซึ่งจะทำให้ข้าวเกิดอะไรขึ้นครับ ข้างล่างเนี่ยอ่อนแอนะครับ เพราะรากไม่สามารถที่จะเดินได้ รากตรงที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นแค่เพียงรากเกาะยึดดิน สภาพข้าวท่านก็จะเริ่มต้นอ่อนแล้วก็เอียงลงนะครับ เอียงลงเสร็จแล้วรากก็จะเริ่มออกจากข้อป้องตรงนี้ ทำให้ข้าวเนี่ยยืดตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นถามว่าผลผลิตจะดีไหม มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่า คุณบำรุงทางใบได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ เพราะว่าทางดินเนี่ยไม่แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะครับ ก็คือว่า ถ้าระดับน้ำมันสูง หรือเราไม่สามารถที่จะปล่อยน้ำแห้งแบบผมได้อย่างเงี้ย รากข้าวก็จะไม่เกิดรากใหม่ เมื่อมันไม่เกิดรากใหม่ การหาอาหารมันก็ชะงักลง นะครับ หรือการที่เราหว่านปุ๋ยแต่แรกแต่เด็กเนี่ย ในขณะที่ดินมีความชื้นดินเปียกเนี่ย เราหว่านปุ๋ยลงไป ปุ๋ยละลาย ดินเก็บธาตุอาหาร รากข้าวก็จะดูดสารอาหารจากดินใช่ไหมครับ แต่ สิ่งที่รากมันดูดไม่ได้นะครับก็คือน้ำมันแช่อยู่ รากก็ไม่สามารถที่จะดูดสารอาหารจากใต้ดินได้นะครับ ฉะนั้นเมื่อมันดูดอาหารจากใต้ดินไม่ได้เสร็จเนี่ย ข้าวมันก็จะเริ่ม เกิดอาการ ข้อลอยน้ำนะครับหรือว่ารากลอยน้ำนั่นเองนะครับนี่นะครับแบบนี้ นี่นะครับ เนี่ย รากเขาก็จะเกิดการแตกข้อป้องตรงนี้เห็นไหมครับนี่นะครับ นี่คือลักษณะรากฝอยนะครับ เมื่อน้ำมันเยอะแล้วเราไม่ระบายน้ำออกเนี่ย ข้อป้องตรงนี้จะเกิดรากฝอยครับ และไอ้รากฝอยตัวนี้แหละที่จะทำให้ข้าวเนี่ยเขาดูดซับสารอาหารจากไอ้รากฝอยตัวนี้เข้าไปนะครับแทนที่ข้าวจะได้ปริมาณต้นความใหญ่ของต้นนะครับมันก็จะได้แต่การสูงนะครับเพราะว่าเขา สูงขึ้นอย่างเดียวนะครับแต่ไม่ได้สะสมอาหารครบนะครับโดยเฉพาะ บางท่านที่ไม่ได้ฉีดทางใบเลยนะครับใส่แต่ทางดินเนี่ย มันจะไม่ทำให้ผลผลิตท่านได้ดีนะครับ สู้กับพวกที่ควบคุมน้ำแล้วก็ ควบคุมสัดส่วนน้ำได้ดีนะครับถ้าพวกที่ควบคุมสัดส่วนน้ำนะครับหรือง่ายๆว่า เนี่ยนะครับ พวกที่คุมน้ำให้ต้นข้าวเนี่ยอยู่ในลักษณะน้ำเฉาะแฉะเหมือนแปลงเนี้ย ต้นข้าวจะมีลำต้น ที่อวบอ้วนแล้วก็ท้องใหญ่นะครับจะสังเกตได้ว่าท้องเขาจะใหญ่มากนะครับและข้อป้องของข้าวเนี่ยจะไม่เกิดการเดินรากนะครับเพราะว่าแปลงนี้น้ำไม่ได้ท่วมนะครับลองสังเกตตะเข็บน้ำจะสูงแค่นี้เอง ฉะนั้นเมื่อตะเข็บน้ำสูงแค่นี้ มันไม่เลยตรงเปลือกข้าวตรงนี้รากมันจะไม่เดินออกมานะครับเมื่อรากมันไม่เดินออกมาปั๊บเนี่ยข้าวก็จะไม่เกิดการรีดน้ำ ก็คือความสูงของข้าวมันจะสูงเต็มที่ อยู่ที่ระดับน้ำนะครับระดับน้ำถ้าระดับน้ำสูงขึ้นข้าวมันก็จะรีดตัวสูงขึ้นโดยการใช้รากฝอยในการดูดน้ำเพื่อรีดตัวเองขึ้น ยิ่งรีดสูงเท่าไหร่ยิ่งต้นข้าวได้น้ำมากเท่าไหร่ต้นก็จะรีดเรียวแล้วก็สูงขึ้นส่วนท้องอะไรครับท้องมันจะไม่ใหญ่ครับท้องจะเล็ก แต่รีดเรียวขึ้นถามว่าขนาดรวงก็จะเล็กลงตาม ถึงข้าวคุณจะมีลักษณะที่สูงใหญ่แค่ไหนก็ตามป้องล่างใหญ่แค่ไหนก็ตาม มันไม่สามารถที่จะขยาย รวงใหญ่ตามได้นะครับเนื่องจาก ไอตัวรากมันอะมันไม่ได้ดูดซับสารอาหารจากดินครับแต่มันดูดซับสารอาหารจากน้ำแทนนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายตรงนี้นะครับ คุณจะสังเกตได้ว่า ยิ่งข้าวล้มนอนเท่าไหร่นะครับนี่นะครับ ยิ่งข้าวล้มนอนกับพื้นมากเท่าไหร่นะครับคุณจะสังเกตได้ว่ายิ่งข้าวหัก ยิ่งข้าวงอยิ่งข้าวเอียงมากเท่าไหร่นะครับนี่นะครับ ถ้าคุณปล่อยน้ำออกแห้งไม่ได้นะครับ อันนี้รากใหม่รากใหม่จะแตกตัวออกมาใหม่เพื่อหาอาหารลงไปที่ดินเสร็จแล้วสารอาหารที่รากแรกเนี่ยจะดูดซับต้นขึ้นไปให้ต้นให้รวงเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นเมื่อเราปล่อยน้ำแห้งถูกไหมครับเพราะว่าดินได้ออกซิเจน ดินได้อากาศรากข้าวเดินใหม่ได้การดูดสารอาหารก็จะใช้ในรากนี้ แต่ถ้าน้ำมันเยอะปุ๊บเนี่ย นะครับน้ำเยอะ รากนี้มันจะกลายเป็นรากดำรากเสียนะครับเมื่อรากมันดำรากมันเสียมันไม่สามารถเดินรากใหม่ได้ข้าวเขาก็จะเดินรากฝอยแทนนี่นะครับข้าวจะเดินรากฝอยข้าวจะเดินรากฝอยที่อยู่เหนือน้ำแทน นะครับฉะนั้น คุณก็ลองคิดเอาว่า รากข้าว ที่ดูดสารอาหารจากดิน กับรากข้าว ที่ดูดสารอาหารจากน้ำเห็นไหมครับ นี่นะครับรากที่เขาดูดจากดินคือข้างล่าง รากที่ดูดน้ำอยู่ข้างบน คุณคิดเอาว่าการที่เราแช่น้ำกันเนี่ย เราแช่น้ำข้าวจะได้สารอาหารจากดินหรือสารอาหารจากน้ำ อันนี้เข้าใจตรงนี้นะครับ ฉะนั้นอธิบายก่อน การใส่น้ำเยอะนะครับ การใส่น้ำเยอะการใส่น้ำเยอะเพื่อที่เราจะใส่ปุ๋ย นะครับ มันจะทำให้ ปุ๋ยเนี่ยมันเจือจางไปกับน้ำเมื่อปุ๋ยเจือจางไปกับน้ำเสร็จ ค่าปุ๋ยมันก็จะมี เปอร์เซ็นต์ การ มี NPK หรือสารอาหารต่างๆที่เราฉีดเนี่ย น้อยลงถูกไหม ฉะนั้น ถ้าเรา ใส่ปุ๋ยทางดินในลักษณะน้ำเยอะเนี่ย ข้าวก็ได้สารอาหาร จากการละลายตัวของปุ๋ย ที่อยู่ผิวน้ำครับ ฉะนั้นข้าวก็จะได้สารอาหารน้อยกว่าการที่เรา ใส่ปุ๋ยในน้ำเฉาะแฉะหรือน้ำโคลนข้าวนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณใส่ปุ๋ยในลักษณะที่น้ำเยอะมากๆจนข้าวมันแตกหน่อข้างออกมาจากข้อป้องบนเนี่ยหรือข้าวที่ มันแตกหน่อเหนือผิวน้ำเนี่ยนะครับ มันจะไม่ค่อยได้รับสารอาหารจากดิน เลยครับ แต่ถ้าเราฉีดทางใบได้ในลักษณะน้ำท่วมหรือว่าน้ำเยอะเนี่ยข้าวจะมีลำต้นมีขนาดรวงที่ใหญ่กว่าการให้ทางดิน นะครับฉะนั้น ข้าวที่ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ท้องใหญ่นะครับในช่วงกัดหางปลาทูอย่างเงี้ยนะครับ คือข้าวที่สามารถควบคุมน้ำไม่ให้น้ำท่วมรากจะไม่ออกจากข้อป้องของข้าว นั่นคือลักษณะข้าวที่ได้ผลผลิตดีนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เราก็แล้วแต่พื้นที่นะครับว่าจะ จัดการหรือ ทำระบบระเบียบนาตัวเองให้มันควบคุมน้ำได้แค่ไหนมันก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่จำเป็นมากกว่าการใช้ปุ๋ยทางดินในช่วงลักษณะข้าวกัดหางปลาทูนะครับ แบบนี้ ช่วงสำคัญในช่วงที่ข้าวกัดหางปลาทูนะครับ แบบนี้หรือว่าออกปะปลายนะครับ ปุ๋ยทางใบมีความจำเป็นมากกว่าปุ๋ยทางดินนะครับ เพราะปุ๋ยทางดินมันไม่ทันแล้วนะครับถึงคุณใส่ทางดินตอนนี้ ข้าวก็ใช้ได้แค่ไนโตรเจน ส่วนตัวกลางกับตัวท้ายข้าวมันไม่ได้ใช้แล้วครับ เพราะว่าข้าวใช้ตัวหน้านะครับ ใช้ตัวหน้าจากไนโตรเจนเพื่อสร้างรวงอ่อนนะครับ และตัวไนโตรเจนเป็นตัวนำพาสารอาหารตัวกลางกับตัวท้ายไปใช้ ฉะนั้นสิ่งที่มันควรจะทำมากที่สุดคือการใส่ปุ๋ยทางใบ เพราะมันจะกินได้เร็วกว่านะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ